หัวใจบ่แม่นเครื่องจักรที่จะปั๊มหักให้ใครไปลอง หัวใจล่ามีสีห้องหักจริงเชิญจอง ที่แฟคทอรี่ที่ฮัก
ออเดอร์สินค้าแบรนด์ใหม่ของเราค่ะเสี่ย
มาใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
เสี่ยครับขออนุญาตครับ
ช่วยครับ
เอ้าคุณอิทธิพลพาใครเข้ามาล่ะคะเนี่ย
ไม่ต้องตกใจหนูเคม เฮียเอ็มเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับเสี่ยมานานแสนนานแล้ว
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับผม
เอ้าไอ้หลานชายโอ้โหไม่ได้เจองานตั้งแต่กลับจากกำเมืองนอกเมื่อไหร่เนี่ย
ผมกลับมาสักพักแล้วครับแต่ว่าผมยุ่งๆนะครับ <laughs>
ถ้าผมยุ่งก็ไปร้านทำผมเนี่ยให้เขาสระแล้วก็ลงครีมนวดเยอะๆมันเล่าหวีง่ายมันจะได้ไม่ยุ่ง
ตัวผมเนี่ยครับยุ่ง
อ๋อลือยุ่งเหรอ
ก็เลยไม่ได้มีเวลาได้ไปสวัสดีคุณอา
อ๋อไม่เป็นไร
ได้ข่าวว่ากำลังเป็นเจ้าของค่ายเทปใช่ไหม
ทึก
ชื่อค่ายเทปอะไรอะฮะ
อาก้าเล็กคอร์ด
ที่ประกาศหานักร้องทางหน้าหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ
ข่าวเร็วนี่
แล้วเป็นไงล่ะได้นักร้องเข้าค่ายยัง
ก็มีเหมือนมีพายกระซิบที่หูว่าแถวแถวเนี่ยจะมีช้างเผือกร้องเพลงเสียงดีสักเชือกสองเชือกอยากจะไล่แถวนี้
แต่ช้าแต่รีบแห่โทรมาถ้ารู้ตัวว่ามาแบบจริงใจก็เบื่อเบื่อเบื่อพวกเชื่อไม่ได้ตระกูลปลาไหล ไม่ต้องตืดมา
หยุด หยุดโอ้โหรำคาญมาก
รำคาญเสียงหนูเหรอคะ
นี่ รำคาญเลยเนี่ย โอ้โหเต้นซะจนไม่มีสมาธิหูฟังเลย
รู้แล้วอยากได้แดนเซอร์ด้วย
โอ้โหเสียงดีมากเลย อยากได้อยากได้
เดี๋ยวนี่เป็นอะไรครับ
คือเวลาอยากได้อะไรแล้วมันกล้ามเนื้อมันจะกระตุกอย่างเงี้ยครับ มันอยากได้ครับ
ดีเลยนะครับโรคนี้
เสี่ยเอ็ม
โอ้เสียงดี
ว่านะว่าอนุญาตให้ลื้อเลย ประกวดร้องเพลงในโรงงานวะ และถ้าคนไหนนะเสียงลีถูกใจหรือเอาเข้าค่ายหรืออะไรเลย
นี่หรือใจดีขนาดนี้เลยเหรอ จัดประกวดร้องเพลงในโรงงานถ้าได้ช้างเผือกแล้วเอาไปผูกได้ที่บ้านโอ้ยอยากได้อยากได้
แต่ชาแต่รีแผ่โทรมา โทรมา โทรมาทำไม
เชิญเลยเสี่ยเอ็ม
ขอบใจ
นี่โรงงานของวัวนะ พนักงานแต่ละคนเนี่ยเสียงดีๆกับทุกคนเลย
จริงป่ะ
ถูกใจคนไหนนะ ดึงเข้าค่ายเข้าสังกัดได้เลยไม่ต้องมีอะไรผูกพัน
สังกัดอะไรคะ
อุ้ย ตกใจขนาดนี้เจอช้างเผือกแล้วเหรอคะ
ช้างเผือกบ้าจริงลิงเผือกไม่ว่าโอ้โห
นี่เพื่อนเสียเอง เจ้าของค่ายเพลง ต้องการที่จะหานักร้องเสียงดีเข้าในสังกัดค่ายอะไรอัปปากาเลยนะ
อาการเรคคอร์ด
อาก้าเรคคอร์ด
ถ้าอย่างนั้นคุณก็มาถูกที่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเฮียเนี่ยมีคุณสมบัติครบทุกอย่างเท่าที่คุณต้องการเลยค่ะ แล้ววะ สิวะ
อะไรไม่ต้อง
แต่ว่ารู้ด้วยสายตาแล้วนะหนูคนนี้ก็หน้าจิ้ม หน้าจิ้มตาโอ้ยเดี๋ยวคิดไม่ถูกหน้าจิ้มลิ้มอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
น่าจะไล่
ไม่ต้องตกใจแย่งกัน
อยากไล่
นะยังไงยังไงเสียก็จะจัดงานให้มีการประกวดร้องเพลงในโรงงานของเราดีไหม
เฮ้ย งานประกวดร้องเพลงเหรอคะเสีย เฮ้ยพี่พวก
แสดงว่าเสียนี่ เน้นเสียงไม่เน้นหน้าตาใช่ไหมคะ
ก็คงจะประมาณอย่างนั้นนะแต่ก็เสียก็ตั้งงบประมาณไว้สำหรับกับหน้าตาของบางคนเหมือนกัน มีงบเอาไปตกแต่ง แต่ว่าหน้าอย่างลื่นนี่นะ ถ้าเอาไปเกาหลีนะ
ทำไม
เกาหลีก็คงจะต้องเกาหัว
เกาหัว หมอเป็นรังแคเหรอคะ
มันไม่อะไรเป็นรังแคมันขับปวดหัวกันหน้าเลือ
เอาละเอาละเอาละเตรียมตัวให้พร้อมพรุ่งนี้เราจะจัดประกวดร้องเพลงกันได้เลย
เอาแล้วเอาแล้ววันนี้ แตงโมแตงโมแตงโม ตัดการรักการออกใจ
เฮียกลับดีกว่า กลับดีกว่าถ้ายังอยู่แล้วเดี๋ยวก็แบบมันยัง
ในที่สุดความฝันที่ฉันจะเป็นนักร้องก็เป็นความจริงในที่สุด
ที่โทรมาสั่งได้แล้วค่ะ
ป้ามุยเดี๋ยวพี่ว่าก่อนน้ำอุ่นนะเพราะว่ากินน้ำไปแล้วเจ็บคอเสียงไม่ดีอ่ะ
เฮ้ย เสียงเป็นอะไรพี่ฮวก
มาสบายหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่รู้ก็กันตั้งแต่หัวจะมีการประกวดเราเพลงเสียงจะก็เป็นแบบนี้เลยอ่ะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปคว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นแมงเม่าในกองไฟเหรอคะ บ้า แมงเม่าอะไรของเธอ ฉันหมายถึงฉันจะเป็นซูเปอร์สตาร์ยะ
โอ้ ท่าทางจะแซ่บนะคะเนี่ย
โอ๊ยสตอนเมาแล้วก็สั่งเลยล่ะ ฉันหมายถึงซูเปอร์สตาร์ไม่ใช่ซูเปอร์ขาไก่
<laughs>
น้ำอุ่นได้แล้วจ้ะพี่พวก
ขอบใจมากป้ามุย
รองเท้าแตะติดคอเหรอฮวก
แรงอ่ะพูดแรงมากเลยอ่ะ
แล้ว เตรียมเพลงประกวดแล้วเหรอคะคุณเคลม เรียบร้อยแล้วเลยยะ
ฉันก็เตรียมแล้วเหมือนกัน
แต่ฮวกไม่รู้แล้วจะร้องเพลงอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะแย่แน่ๆเลยอ่ะ
แหมฮวกเสียงมาสักขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่รู้จะร้องเพลงอะไรอีกหรือยะ สักหน่อยสิ
แตงโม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 รสชาติหวานรับประทานกับความสุขใจแตงโมจินตลาไม่แตงโมจินตลามาไม่ ชอบแตงจินตลามา
เสียวใสจริงๆคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้ แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
นึกซะ
เฮ้ย พ่อ
ดี
พ่อครับพ่อนี่พ่อครับผมกำลังทำงานอยู่นะครับพ่อไปร้องเพลงที่อื่นได้ไหมครับ
โหนี่ฐานะลูกพ่อก็พ่อจะร้องมั่งไม่ได้เชียวเหรอฮะ
นี่ พ่อครับ
อะไร
แล้วนี่พ่อแก่แล้วเนี่ยพ่อไม่อายคนอื่นบ้างเหรอครับ
ครับ
ฮะ
เสียครับ
จะต้องอายทำไม
เกิดอะไรขึ้นครับเสีย
มีอะไรอีกล่ะฮะอิทธิพล
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ทำไมต้องมาขัดจังหวะอย่างนี้ทุกทีเลย ฉันจะร้องเพลง
โอ้โหผมก็ตกใจหมดผมเห็นคนมุงดูกันเยอะแยะผมก็นึกว่าเสียเมายาบ้าจับลูกชายตัวเองเป็นตัวประกัน
คนที่ไหนเยอะแยะไม่เห็นมีเลยฮะ ดูอะไรกันเนี่ยฮะไป
ครับ
ขัดจังหวะอยู่ได้ขอเป็นความสุขของเสียหน่อยไม่ได้เหรอฮะ
ขอโทษครับเสีย
มีแต่คนขัดจังหวะไปเปิดห้องคาราโอเกะร้องคนเดียวก็ได้
แน่ใจเหรอเสียว่าจะไปร้องคนเดียวอ่ะ
ก็เคมเคิมไม่รู้หายไปไหนแกจะไปกับฉันหรือเปล่าล่ะ
เสียเห็นอย่างงี้ไอ้ที่ผมก็เลือกนะคะไม่เอาค่ะคิดอะไรอยู่อ่ะ
ฉันอยากได้แล้วเอาไป
เสียว
งั้นขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เอาแล้วเดี๋ยวสิเราไม่สนใจจะสมัครประกวดร้องเพลงเขาเหรอเธอฮะ
คะ อุ๊ยคนตั้งเยอะแยะค่ะ ไม่ไหวมั้งคะสู้เขาไม่ได้หรอกค่ะ
พวกนั้นเขาศิลปินเดี่ยวกันทั้งนั้นก็เธอก็ ร้องคู่คุณฐานะสิร้องเพลงคู่กัน
นี่คุณอิทธิพล โยนงานให้ผมแล้วนะเนี่ยฮะ
แหมมันจะยากอะไรก็ศิลปินคู่เอาไปไงสักหนึ่งผลงานเพลงมนรักดอกคำใต้เอานะเอานะลองดูมา
เอาจริง
เพลงคู่เพลงคู่
จริงกะเจ้า
จริงสิ
ร้องได้นะ
พอได้เจ้า
5 4 3 2 action
พริ้วลมพัดช่าง ดอกคำใต้กรุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม โอ้ ละนอ และดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครๆว่า รักเราได้ สู่สวรรค์ โอ้โห ร้องดีเหมือนกันนะเราเนี่ย
เฮ้ย ยังไม่ได้รอสักท่อนเลยเจ้า
จริงๆเชียวเนี่ยไม่ต้องประกวดแล้วร้องเพลงผมว่าไปตั้งคณะตลกดีกว่า แหมฮากันตลอดจริงๆเลยเชียว